ในเวทีการทูตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ ต้องบอกว่ามีบรรยากาศที่น่าอึดอัดมากๆ ปกคลุมอยู่เลยค่ะ ลองนึกภาพประเทศเล็ก ๆ ที่ต้องพยายามอย่างหนัก เพื่อจะรักษาสมดุลระหว่างสองมหาอำนาจของโลกที่กำลังแข่งกันแบบดุเดือดสุดๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ว่านี้กันค่ะ เป็นเรื่องของข้อตกลงการค้าล่าสุด ระหว่างกัมพูชา มาเลเซีย กับสหรัฐอเมริกา ที่ดูเผินๆ เหมือนจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจธรรมดาธรรมดา แต่กลับไปจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาตอบกลับที่ค่อนข้างแข็งกร้าวจากจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดของทั้งสองประเทศนี้มาตลอดเลย
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือจะมาสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังของข้อตกลงฉบับนี้กัน ว่าทำไมมันถึงไปสะกิดเอ่อแผลอะไรบางอย่างของจีนเขาอย่างจัง และที่สำคัญเลยคือ เราจะมาวิเคราะห์เกมการเมืองที่มันซับซ้อน ที่ทั้งกัมพูชาและมาเลเซียกำลังเผชิญอยู่ ว่าพวกเขากำลังเดินหมากแบบไหนบนกระดานที่อันตรายนี้ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานของสื่อต่างประเทศหลายสำนักเลยครับที่จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คืออะไรคือชนวนของความไม่พอใจครั้งนี้กันแน่คะ ข้อมูลที่ได้มาคือจีนออกมาแสดงความรู้สึกไม่สบายใจแบบเปิดเผยเลย หลังจากที่กัมพูชากับมาเลเซียไปลงนามในข้อตกลงด้านภาษีกับสหรัฐ เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่ข้อตกลงภาษีเนี่ยนะ
มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ เพราะว่าในมุมมองของจีนเนี่ย ตามที่สื่ออย่างบลูมเบิร์กเขาวิเคราะห์ไว้นะครับ จีนไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องการค้า แต่เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โดยตรงเลย
ภูมิรัฐศาสตร์เลยเหรอคะ
ครับ พูดง่ายๆก็คือ จีนมองว่านี่คือการที่อเมริกากำลังใช้การค้าเป็นเครื่องมือเพื่อจะมาสร้างพวกใน
ในสนามหลังบ้านของตัวเอง
ใช่เลยครับ ในสนามหลังบ้านของจีนเอง ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทั้งสองฝ่าย
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่เป็นเรื่องของการขยายอิทธิพล และการตอบโต้ของจีนก็ดูจะจริงจังมาก ไม่ใช่แค่การแสดงความเห็นผ่านสื่อเฉยๆนะคะ ข้อมูลที่เราเจอคือจีนส่งคนระดับสูงของกระทรวงพาณิชย์ไปคุยประกบเลย ทั้งกับกัมพูชาแล้วก็มาเลเซีย
ถูกต้องครับ การเคลื่อนไหวของจีนเป็นรูปธรรมมาก ๆ อย่างการประชุมกับตัวแทนกัมพูชาในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายหลี่เฉิงกัง ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ของจีน ได้กระตุ้นให้กัมพูชา จัดการกับความกังวลของจีน แต่ที่น่าสนใจคือ เขาไม่ได้ระบุชัด ๆ นะครับ ว่าความกังวลที่ว่านั้นคืออะไร
โอ้โห
เป็นการส่งสัญญาณที่คลุมเครือแต่ชัดเจนในทีว่าจีนไม่พอใจอย่างแรง
เป็นการกดดันแบบนิ่มๆ แต่หนักแน่นน่าดูเลยนะคะ แล้วกับมาเลเซียล่ะคะ โดนเหมือนกันไหม
โดนเหมือนกันครับ ในการประชุมกับตัวแทนของมาเลเซียวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน จีนก็ใช้ท่าทีที่คล้ายๆกันเลย โดยขอให้มาเลเซียพิจารณาให้รอบคอบ และมีการเตือนให้คำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวของชาติ
อือหือ
ซึ่งในภาษาทางการทูต คำพูดลักษณะนี้ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับ
ฟังดูจีนกดดันหนักมากเลยนะคะ แต่ก็น่าแปลกที่แค่ข้อตกลงภาษีมันจะทำให้เรื่องใหญ่โตได้ขนาดนี้ ตกลงว่าในดีลนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่คะ ถึงไปกระทบจุดอ่อนของจีนได้ขนาดนั้น
ครับ ถ้าเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของข้อตกลง ก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นครับ ข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงด้านภาษีที่กำหนดอัตราภาษีไว้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่ากัน ซึ่งลงนามในช่วงที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินทางมาประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียพอดี ถ้าดูเฉพาะของกัมพูชาก่อนนะครับ เงื่อนไขคือ กัมพูชาตกลงที่จะยกเลิกภาษีนำเข้าทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งหมด ต่อสินค้าอุตสาหกรรม อาหาร แล้วก็สินค้าเกษตรจากสหรัฐ
เดี๋ยวนะคะ กัมพูชาเปิดตลาดให้สินค้าอเมริกันแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วฝั่งสหรัฐให้อะไรตอบแทนกับกัมพูชาดังคะ ฟังดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
ใช่แหละครับ นี่แหละครับคือประเด็น ในทางกลับกัน สหรัฐจะยังคงภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อสินค้าส่วนใหญ่จากกัมพูชา
อ้าว
แต่จะมีการลดภาษีเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าบางรายการที่อยู่ในบัญชีพิเศษเท่านั้น ซึ่งถ้ามองแค่ตัวเลขภาษีมันดูไม่สมดุลเลยจริง
แล้วมันมีอะไรมากกว่าเรื่องภาษีไหมคะ
ๆ มีครับ และนี่คือส่วนที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำ คือมันมีเงื่อนไขแนบท้าย
เงื่อนไขแนบท้าย
ใช่ครับ กัมพูชาให้คำมั่นสัญญาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเคารพสิทธิแรงงาน การห้ามสินค้าที่ผลิตโดยแรงงานบังคับ และที่สำคัญคือการดำเนินมาตรการที่เข้มงวดขึ้น เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น หยุดการตัดไม้ทำลายป่า การทำประมงที่ผิดกฎหมาย แล้วก็การค้าสัตว์ป่า
พอฟังเงื่อนไขพวกนี้แล้ว ทั้งเรื่องภาษีที่ไม่สมดุล แถมยังมีเงื่อนไขพ่วงท้ายเรื่องสิทธิแรงงานเรื่องสิ่งแวดล้อมอีก มันทำให้รู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่ข้อตกลงการค้าแล้วสิคะ แต่มันคือการที่อเมริกากำลังใช้ภาษีเป็นเครื่องมือ เพื่อดึงกัมพูชาเข้ามาอยู่ในทีมของตัวเองหรือเปล่า เหมือนเป็นการบังคับให้เลือกข้างโดยใช้เรื่องค้าขายมาบังหน้านะคะ
เป็นการตีความที่เฉียบคมมากครับ เพราะเงื่อนไขแนบท้ายที่ว่าเนี่ยแหละที่เป็นหัวใจสำคัญ ทั้งหมดนี้คือค่านิยมที่สหรัฐพยายามผลักดันไปทั่วโลก
แปลว่าอเมริกากำลังพูดว่า ถ้าอยากค้าขายกับเรา ก็ต้องเล่นตามเกมของเรา ซึ่งเกมที่ว่านี้มันอาจจะไปขัดกับแนวทางของจีนอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องเลยครับ และเงื่อนไขเหล่านี้นี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญในการวิเคราะห์ ถ้าเรามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น นี่คือเครื่องมือของสหรัฐ ที่ใช้ในการผลักดันให้ประเทศคู่ค้าต้องเดินตามมาตรฐานและนโยบายที่สหรัฐกำหนด ไม่ใช่แค่เพื่อผลประโยชน์ทางการค้าอย่างเดียว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจีนถึงมองว่ามันเป็นเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ใช่แค่เรื่องการค้า เพราะมันคือการสร้างพันธมิตรทางอุดมการณ์ผ่านกลไกทางเศรษฐกิจ
พอฟังแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากค่ะ ซึ่งมาจากมุมมองของนักวิชาการเขมรในต่างประเทศ ที่มองว่าสถานการณ์ล่าสุดนี้ทำให้กัมพูชากำลังกลายเป็นนกสองหัว
อืม นกสองหัว
ใช่ค่ะ ในเกมภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคนี้
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนนะครับ ความหมายของนกสองหัวในที่นี้ก็คือ
หัวหนึ่งมองไปที่จีน
เพื่อเงินทุน
ใช่ครับ
เพื่อพึ่งพาเงินทุนมหาศาลในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง สนามบิน ซึ่งจีนเป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในกัมพูชามาตลอด
แต่อีกหัวหนึ่งก็หันไปมองสหรัฐอเมริกา
เพื่อเปิดตลาดการค้าแล้วก็
ลดการพึ่งพาจีนด้วย
ถูกต้องครับ เพื่อเปิดทางสู่ตลาดการค้าขนาดใหญ่ และที่สำคัญคือเพื่อลดการพึ่งพาจีนเพียงประเทศเดียวมากจนเกินไป เป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง
แต่ถ้ามองในมุมของประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชา การทำแบบนี้มันก็อาจจะเป็นทางรอดเดียวที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะ การผูกตัวเองไว้กับมหาอำนาจเดียวทั้งหมดมันก็เสี่ยงเหมือนกัน การเหยียบเรือสองแคมอาจจะไม่ใช่เรื่องของความโลภ แต่อาจจะเป็นเรื่องของความจำเป็นก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ และในระยะสั้นมันอาจจะดูเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดจริง ๆ คือได้ทั้งเงินลงทุนจากจีน และได้ทั้งตลาดจากสหรัฐ
แต่ความเสี่ยงระยะยาวก็มี
ใช่ครับ ความเสี่ยงในระยะยาวคือการที่อาจจะกลายเป็นภาระ เพราะมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะในยุคที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้ ทั้งจีนและสหรัฐต่างก็มองหาความแน่นอน และความภักดีจากพันธมิตรของตนเอง เขาไม่ได้ต้องการพันธมิตรที่เล่นบทสลับข้างไปมา เพราะมันสร้างความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์
ก็คืออาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายตั้งคำถามถึงความจริงใจและความน่าเชื่อถือได้ในที่สุด
ถูกต้องครับ
โอเค เข้าใจเรื่องความเสี่ยงในระยะยาวแล้วค่ะ แต่ทีนี้ก็สงสัยว่า สถานการณ์ของกัมพูชา กับมาเลเซียที่ทำข้อตกลงคล้ายๆกันเนี่ย มันเหมือนหรือต่างกันแค่ไหนคะ มาเลเซียก็โดนจีนกดดันเหมือนกัน แต่พวกเขาน่าจะมีไพ่ในมือที่ต่างจากกัมพูชาหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะสองประเทศนี้อยู่ในสถานะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย มาเลเซียเองก็เดินเกมรักษาสมดุลระหว่างสหรัฐกับจีนมาตลอด แต่พวกเขามีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งกว่ากัมพูชามาก
แข็งแกร่งกว่าในแง่ไหนคะ
มาเลเซียมีโครงสร้างที่หลากหลายและซับซ้อนกว่า เป็นฐานการผลิตในห่วงโซ่อุปทานสำคัญสำคัญของโลก เช่นพวกเซมิคอนดักเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทำให้ทั้งจีนและสหรัฐต่างก็ต้องพึ่งพามาเลเซียในระดับหนึ่ง
หมายความว่ามาเลเซียมีอำนาจต่อรองสูงกว่านั่นเอง
ใช่ครับ พวกเขามีพื้นที่ให้ขยับได้มากกว่า ในขณะที่โครงสร้างเศรษฐกิจของกัมพูชานั้นยัง เอ่ออ่อนไหวมาก พึ่งพารายได้หลักอยู่ไม่กี่อย่าง คือการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมสิ่งทอที่ใช้แรงงานราคาถูก และที่สำคัญที่สุดคือ เงินลงทุนโดยตรงจากจีน ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจอยู่ตอนนี้เลย
แปลว่าถ้าจีนไม่พอใจขึ้นมาจริง ๆ แล้ว เริ่มใช้มาตรการตอบโต้ทางเศรษฐกิจกับกัมพูชา ผลกระทบจะรุนแรงมาก
รุนแรงมากครับ แค่จีนเริ่มชะลอการลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ หรือลดจำนวนนักท่องเที่ยวที่ส่งมา ก็อาจทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาสั่นสะเทือนได้ทันที
โอ้
ซึ่งนี่คือจุดที่กัมพูชาเปราะบางอย่างยิ่ง และเป็นคานอำนาจที่จีนใช้กดดันอยู่เบื้องหลังทำให้การตัดสินใจของกัมพูชามีเดิมพันที่สูงกว่ามาเลเซียหลายเท่าตัว
แต่ในขณะเดียวกันแรงกดดันก็ไม่ได้มาจากฝั่งจีนแค่ทางเดียวนี่คะ เพราะสหรัฐก็คงไม่ได้ให้ผลประโยชน์ฟรี ๆ เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับสหรัฐก็จับตาดูอยู่เหมือนกันว่า กัมพูชาจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ในข้อตกลงหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องสิทธิแรงงานและสิ่งแวดล้อมที่คุยกันไป
อ๋อค่ะ
ถ้ากัมพูชารับผลประโยชน์ทางการค้าไปแล้ว แต่กลับไม่ปฏิบัติตามภาระผูกพันเหล่านั้นสหรัฐก็พร้อมที่จะใช้มาตรการกดดันกลับเช่นกัน
ผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
ไม่ว่าจะผ่านกลไกทางการค้าหรือทางการทูตเลยครับ มันเหมือนกับการถูกบีบจากสองด้านพร้อม ๆ กัน
โอ้โห ฟังดูแล้วอึดอัดแทนเลยนะคะ สรุปก็คือกัมพูชากำลังตกอยู่ในสนามบีบคั้นจากทั้งสองทางอย่างแท้จริง ทุกย่างก้าวที่เดินกำลังถูกจับตามองจากทั้งจีนและสหรัฐ ถ้าตัดสินใจพลาดเพียงก้าวเดียวก็อาจจะถูกมองว่าไม่น่าไว้วางใจจากทั้งสองฝ่ายไปเลย ซึ่งนี่คือความเสี่ยงสูงสุดของการเป็นนกสองหัว ในโลกที่มหาอำนาจต้องการความชัดเจนมากกว่าการเล่นสองหน้านั่นเอง
ใช่ครับ มันคือการเดินบนเส้นด้ายที่ตึงเครียดอย่างยิ่ง การตัดสินใจแต่ละครั้งมีเดิมพันที่สูงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่รวมถึงอธิปไตยและทิศทางของประเทศในระยะยาวด้วย
ค่ะ ดังนั้นถ้าจะมองภาพรวมของการสนทนาในวันนี้ มันคือภาพสะท้อนความพยายามของชาติขนาดเล็กในการเอาตัวรอด ท่ามกลางการแข่งขันของสองมหาอำนาจ ซึ่งเป็นการเดินเกมที่อาจให้ผลประโยชน์สูง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากๆ เช่นกัน โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ยังมีความเปราะบางทางเศรษฐกิจอย่างกัมพูชา
และเรื่องนี้ก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดครับ ซึ่งเป็นมุมมองจากนักวิชาการเขมรท่านหนึ่ง ที่ตั้งคำถามไว้อย่างน่าสนใจมาก ว่าท้ายที่สุดแล้ว นกสองหัวตัวนี้จะสามารถบินสูงขึ้น ด้วยการเล่นเกมสมดุลได้อย่างเฉียบคม หรือจะตกลงมากลางอากาศ เพราะไม่สามารถเลือกทิศทางที่ชัดเจนได้ทันเวลา
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ซึ่งเป็นคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ และอนาคตของกัมพูชาก็แขวนอยู่บนคำตอบนี้แหละครับ
และมันก็ชวนให้เราคิดต่อไปด้วยว่า ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับกัมพูชาหรือมาเลเซียเท่านั้น แต่ยังมีอีกหลายประเทศทั่วโลกที่กำลังเผชิญกับภาวะที่ต้องเลือกระหว่างมหาอำนาจ และสถานการณ์แบบนี้มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพของโลกโดยรวมอย่างไร ในยุคที่ความภักดีถูกทดสอบอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ